สายแม่ นั่นไงเรียนอยู่จริงด้วย
โอ้โหนมหลานกูหกอยู่นี่เนี่ย
อู้
เฮ้ยพ่อเนี่ยดูไว้แล้วเราก็ทำกินเอง
ก็ได้ไงก็ซื้อแค่ผักกะหล่ำ ซื้อแค่ผักกาดขาวผักกาดขาวแล้วก็อะไรวะซื้อหมูสามชั้นมาต้มแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดก็จบแล้วไง
เดี๋ยวแม่จะส่งอะไรให้ดูคอนโดลุงหนึ่งซื้อใหม่ ดูนะดูในคลิปนะสวยมาก ลุงหนึ่งพามาเที่ยว ดูดูดู เห็นไหมเห็นไหม
มาแน่เลย
ชั้น5นางใส่เงินสดจ้า นี่แหละเพื่อนแม่โคตรรวยอะไฮโซเห็นปะล่ะ เต้อเต้อเต้อเข้าไปดูวิวในห้องนอน นี่ดูข้างนอก
ผมบอกแล้วกลางคืนฝั่งตรงข้ามผู้หญิงเขาใส่ชุดกระโจมอกเดินออกมาเห็น
ได้ยินไหมหนูพูดแม่ไม่ได้พูดนะ
ถึงอยากมานอนไง
ดูดีดูดี
เหรอ
อืม
ใส่ให้ดู
โอ้
ลุงหนึ่งพูดเล่นไม่จริงหรอกอำไปเรื่อย มีไวไฟให้มีตู้ให้อย่างดีเลยดูครัวดูครัวนี้ป้าหน่อย
ไวไฟกูติดเอง
เอาเหรออ๋อ ดูครัวครัวก็น่ารักกระทัดรักมากเลย
อะไรติดเอง
Wi-Fi
อะ
Wi-Fi ทำเอง Wi-Fi เราเอามาเอง
นี่ดูเปิดตากผ้าได้ปุงเอ้ยน่าอิจฉาที่หมาย
เออดูบรรยากาศเลย
เออดูดู ครัวไฮโซมาม่าเพียว เพิ่งไปซื้อกระทะมาด้วยนะ ซื้อตู้เย็นใหม่ด้วยนะ ดูลุงดูลุง เลยอะล็อก 3 ใช่
สแกน ข้างล่างแต่ข้างล่างแล้วเพราะหัวหน้าข้างหน้านิติเขานั่งอยู่หน้าห้องนิตินะใครจะเข้ามาใครจะเข้าออกเขานั่งอยู่ตรงนั้น
อืม อืม
แล้วเราซื้อผ่านนิติเราสนิทกับนิติเลยมึง
สงบมาก สงบมาก มีเบอร์ห้อง
ให้แม่มันอยู่เนี่ยเราก็ต้องใช้ที่แบบเดี๋ยวก็ของ
เนี่ยดูเลยสงบมาก มันไล่กูแน่เลย แม่ไปอยู่คนเดียวหนูจะได้ยึดบ้าน ดูระบบล็อกจ้า เหมือนในหนังเด๊ะ จะว่าแม่เออก็เออแหละ